อะไม่ต้องซื้อไม่ต้องซื้อ
Ready up Ready up กด
สดเลย
Ready up ทุกคนเล็ง job อุ้ย
อืม
ทำไมกูกด ready ไม่ได้อะอ่ะ
มันมีเจาะเลือกเลือก
ready นะ
อ๋อ
เลือก job
เลือก
นี่ไง
ก่อนสิ
ไหนเนี่ยเอา
กูจะหาถ้าเลือกโปรมาไอ้สัตว์
<laughs> ว่าตายได้หมดนะ
ไม่ประเด็นคือเราต้องเล่นทำอะไรก่อนอธิบายหน่อย
อ่ะมันจะมี
เดี๋ยวดูภารกิจไง
อาจัดไป
เนี่ยพอทุกคนขึ้นรถไปใช่ไหมพอถึงบ้านอ่ะ มันจะมีกระดานไว้บอร์ดอยู่อาจารย์สั่งงานไว้แล้ว
มาอุ้ย
เออ
โอ้โหไม่มีของอะไรเลย
มึงก็แค่เดินเข้าไปให้ผีชำแหละมึงแค่นั้นเอง
เดี๋ยวนะ
แล้วมันไม่มีของอะไรเลยอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
จัด
พวกแก อ่ะ เข้าไปแล้วเหรอ
เข้ามาแล้ว บอร์ดบอกว่า
อ่ะอิฮัลโหลอีกอีกออกมาแล้วเห็นความเครียดไม่ขึ้น
มันให้ โอ้มันต้องใช้ smudge stick อ่ะก็คือไอ้ที่จุดควันไปไล่ผีอ่ะแล้วก็ ใช้ อี เอ็ม เอฟ reader หาผีแล้วก็ถ่ายรูปถ่ายรูปน้ำเน่า
นำเน่า
ผีชื่อมาร์กาเร็ตเทเลอร์
มากันเลยเทเลอร์
แล้ว ขอไฟฉายนะ
มันตอบรับทุกคน
อ๋อ
ไปคุยกับมันได้
เราเรามีคำถามครับคุณหัวหน้า เราพูดในเกมยังไง
กูไม่รู้
เอ้าแล้วกูจะคุยกับผียังไงเนี่ย
ไอ้ ใครจะถือ อี เอ็ม เอฟ
ถือให้อันนี้เหรอ
อี เอ็มเอฟหนังสือ
อันนี้เหรอ
เออ
อาจัดไป
เออ
กดหยิบยังไงดิเอาไปถือเต็มแล้วนี่มันถือไม่ได้แล้ว
อ่า
ถือไม่ได้แล้วมึงถืออะไรบ้างเนี่ย
หรือเปล่ามันถือ ถือกล้องอยู่กล้องวางไงวางของยังไง
มา พี่คุยกับผีเอง
ชี้ป่ะเอ้ย อุ้ยอุ้ยนั่นกล้องหล่นไปแล้ว
มา อี เอ็ม เอฟ พี่ถือ อี เอ็ม เอฟ กับ เอ่อ Spirit Box
ใครเอากุญแจบ้านไปแล้วอ่ะ
ก็เจียวกล้องนี้ไป
กูเอามากูเอามา
อยากได้ mirrorless อ่ะ
ไหนวะ
อุ้ยอุ้ยติดหัวใครวะเนี่ย
เฮ้ยไอสัตว์
มันมีจำกัดนะ
อย่าเตือนดิฟิล์มมันจำกัด
เอาอันนี้เอาอันนี้อยู่ตรงนี้ที่มือเนี่ยเอาไปเลย
หลบไปสิเกะกะ
กดสี แล้วทำไมท่านถือมัน
สีดำรู้สึกว่าเอาต้องเอาไว้เอาไปตั้งสังเกต ghost orb หรือเปล่า
ทำไม
ไอ้นี่เอาไว้ตั้งอันนี้เอาไว้ตั้ง
ทุกคน
เออมันถ่ายไม่ได้
อยากให้ดูรูปที่ถ่ายติดมากเลยอ่ะ
ไอ้อันที่ถ่ายอยู่ที่ดุย
ใช่ไม่อยากให้เห็นมากเลยอะรูปอ่ะ น่าตกมากเลยหัวล้าน
โอ้โหใครมีไฟฉายนำสิ
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยมืดมากอ่ะอือ
แล้วแล้ววิ่ง
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
หือ
ยังไงอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว เปิดเปิดดูเปิดดูวิธีการ คุยเปิดไมค์ในเกมได้ไหม
ลองกด K สิ
เปิดไมค์ในเกมยังไงวะ
กด K
เคเหรอ
ลองพูดสิมันจะอ่ะ มันจะมันจะได้ยินเสียงในคือเสียงแกซ้อนขึ้นมาเองอ่ะลองพูดสิ
ได้ยินปะได้ยินปะได้ยินปะฮัลโหล
เออเออใช่ใช่ใช่ได้ยินได้ยินซ้ำอยู่
ตัววีตัววีตัววี
เออได้ยินไหม
เออได้ยินแล้ว
เออ
เล่นแบบไม่ไม่มีความรู้เลย
คุยกับผีก่อนไหมนะเอ้ยไม่กูถือ spirit box นี่หว่า
ทำไมไม่คุยในดี
ไหน
กูควรเอาไปตั้งกล้องไหนดี เปิดประตูก่อนไหม
ไม่ไหนมันมันล็อกอ่ะ
ไหนไหนทำไมเปิดประตูไม่ได้อะ
ใครมีกุญแจอ่ะ
กูมีแต่ทำไมกูเปิดไม่ได้อะ
อ๋อ ไหนนะ
บ้านโคตร
เจนคะ
ใคร
สว่างไอ้สัตว์กูมองเหี้ยอะไรไม่เห็นเลย
ใคร
อุ้ย
เออเปิดไฟได้ เปิดไฟได้
ไปไป
โอ้โหเดี๋ยวนะ
อู้
โอ้ย
ตอนนี้ผียังไม่ออกใจเย็นนะ
เฮ้ยอี เอ็ม เอฟ เปิดยังไงวะ อ๋อ
คลิกขวาหรือเปล่า
โอเค
แล้วแล้วกล้องนี้ไม่ถ่ายอะไรอ่ะ
โอเคพี่เปิดแล้วเปิดแล้ว
กล้องนี้ไม่ถ่ายอะไรอ่ะ
ถ่ายหลักฐานไง
โอเค
แป๊บนึงนะ กูตั้งกล้องไหนดี ตรงนี้แล้วกัน
โน้ตอยู่ไหน หลักฐานที่แน่นหนามากนะฮะมีโรสเนี่ย อันนี้คืออะไรอ่ะ อันนี้ม้วนฟิล์มเก็บม้วนฟิล์มได้ปะ
อ่ะ
ไม่ได้
เฮ้ยมานี่หน่อยห้องนี้ห้องนี้ห้องนี้เร็ว
วิ่งได้ไหมเนี่ยไม่ได้เออทำอะไรได้บ้างเลยกูเนี่ย
เฮ้ยนี่โอ้โหมึงใช้ตัวเหมือนกันไอ้สัตว์กูจะรู้ไหมเนี่ยใครเป็นใคร
แล้วมันเปลี่ยนตัวยังไงอ่ะโอ้โหเคี้ยมืดมาก
เปิดไฟหน่อยเปิดไฟหน่อย เปิดเปิดเปิด
หาสวิตช์ไฟก่อนหาสวิตช์ไฟก่อนใครถือไฟฉายเออ
นี่อยู่นี่ อ่า
มัน
อะไรมันวิ่งวิ่งอุ้ยแตงกวาดอง
เหี้ยล็อก สัตว์
ใครสือตัววัดอุณหภูมิอ่ะ
ไม่มีอุณไม่มีที่วัดอุณหภูมิยังไม่ได้ซื้อไม่มีตังค์
นี่สวิตช์ไฟ
กูถืออี
เออ
เอ็ม เอฟ ไม่ไฟอย่า
เอฟ
ออน
เปิดเยอะเกินนะเดี๋ยวบ้าน
ก็เออนั่นแหละเอฟตรงตรงไหนน้อยๆบอกเราด้วย
จะ overload
ปิดปิดปิดเดี๋ยวยุงเข้า
อี เอ็ม เอฟ ไม่เด้งเลย
ปิดประตูด้วย
เออห้องไหนที่ว่าออกมาแล้วไม่จำเป็นต้องใช้แล้วก็ปิด
ปิด ปิดประตูด้วยเดี๋ยวยุงเข้า
ไฟไว้
ประตูหน้าบ้านปิดยัง
ห้องนี้ใครเปิดไฟวะปิดไฟตรงไหน
ห้องไหนห้องนี้อ่ะนี่ตรงนี้
ห้องห้องนี้เนี่ย เวอร์ชันสอง
เราต้องทำ เราต้องทำอะไรเราต้องทำอะไรบ้างนะ
เวอร์ชันสอง ปีชั้นสองอะ
ไปไปตรงนี้ก่อนไหมยังไม่เดินไปเลยอ่ะ มืดชิบหาย
หาสวิตช์ไฟสิ
เดี๋ยวตรงนี้โล่ง
อ่ารูปถ่ายเจ้าของบ้านล่ะ
ทางนี้ทางนี้ทางนี้ไอ้เหี้ยตามกูมาหน่อยอย่าให้กูเดินคนเดียวดิ
เฮ้ยนี่ถูก
เอ้า แล้วไม่มีไฟฉาย
เออ
ใครใครมีไฟฉายใครมีไฟฉาย
อ่ะ
ตื้อดื้อดื้อดื้อ
มา
โอ้ยเสียง อุ้ยห้องนอน
ห้องอะไรวะเนี่ย
กจิ
กูไม่เห็นเปิดไฟดิ
มันเก็บของไหนมันอะหิวน้ำอ่ะ
หิวน้ำเหรอ มันวางหนังสือยังไงวะเนี่ย
เฮ้ยกระดูกกระดูกกระดูกมาถ่ายรูปเร็วถ่ายรูปถ่ายรูป
ใคร กล้องถ่ายรูปอยู่ที่ใครเพราะกล้องเรามันคือกล้องวิดีโอ
เออ ถ่ายถ่าย
แชะ สวยหายแล้ว
ครั้งเดียวพอเออแล้วก็เก็บแล้วก็เก็บ เก็บกระดูกเก็บกระดูก
ลบลบลบ อ้าวพี่เก็บแล้วโอเค ตรงนี้มัน ก็จีปิดไฟด้วยปิดประตูด้วยเดี๋ยวยุงเข้า
แม่งหนีไม่ทันเด้อ
โอเคไม่มีไม่มี อี เอ็ม เอฟ ไม่มี อี เอ็ม เอฟ ไม่มีไปปิดไฟแล้วก็ไป อย่าอยู่นานไอ้สัตว์ เดี๋ยวผีมันล่า
เออ
เมื่อกี้ใครเดินดังกอกแกก
อยู่ไง
อ๋อ ทางออกอยู่ไหน
มึงว่าเสียง
ฮะ ชั้นสองเปล่า
มึงว่าเสียงผีเดินอยู่ชั้นสองไอสัตว์
ใช่เสียงผีเหรอ
อุ้ย
เสียงเหี้ยอะไรเดินอยู่ชั้นสองอ่ะไอ้เหี้ยกูอยู่ชั้นหนึ่งกัน
แล้วปิดไฟหมดแล้วเหรอนี่
ยังยังเหลือแต่อุ้ยเหี้ย เสียงอะไรอ่ะ อ๋ออ๋อเสียงกูเดินไป
จิมึงอยู่ไหน
อยู่หน้าประตูหน้าบ้านน่ะ
เฮ้ยเสียงใครเดินอ่ะ
มึงออกไปทำเหี้ยอะไรมึงเข้ามา
กูเดินไปไอ้เหี้ยใครพูดใครพูดใครพูด
อุ้ย สวิตช์ไฟ
ลุยหาสวิตช์ไฟสวิตช์ไฟ
ไม่มีมันไม่มี
กูขึ้นไปได้ไงเนี่ยกูไม่เห็นประตูอ๋อเจอละ
อุ้ยเหี้ย ตกใจ
โอเค
เอาเอาห้องไหนก่อนมีสามห้องหนึ่งสองสามห้องนี้ดีกว่า
อ่า กู
ขวา
ขวาร้ายซ้ายดี
แป๊บแป๊บนึงนะ
ขวาร้ายขวาร้ายซ้ายดีขวาก่อน
เอาซ้ายก่อนเอาซ้ายก่อน นี่ ห้องนี้มันเอ้ยห้องนี้เปิดอยู่
ไอ้เหี้ยมืดไอ้สัตว์ เดิน
ไปยังไงวะเนี่ย น่าได้ยินเสียงใครเดินไหม เอ้ยมีกล้องมีกล้องมีกล้อง
ได้ยิน
อุ้ยเนี่ยกล่องของหลักฐานปะ
หึไหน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 
ไม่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 เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว อี เอ็ม เอฟ ยังนิ่งอยู่
เอ้ากูหยิบหนังสือได้ด้วย นี่แน่
ฝั่งฝั่งนู้นประตูมันเปิดอยู่อะ
เฮ้ย คัดเอาคัดเอาอยู่ตรงนี้คัดเอาอยู่ตรงนี้
โอเค เอ้ยนี่ของอะไรอะเนี่ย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 
ไม่รู้
เอาคีบคีบใครหน้าหน้าดำมาทาได้นะ
หยิบขวานไม่ได้อะ
ไปออกเถอะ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 ไอ้เหี้ยกูไม่อยากอยู่แล้วห้องนี้ไปไปไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไป ดูกันสวิตช์ไฟอยู่ไหนห้องนี้สวิตช์ไฟอยู่ไหน โอ้โหปิดไม่รอกูเลยนะครับทุกคน
อ้าย
ห้องซ้ายคนโอ้ไปไหนนะอุ้ยรูปใคร
ใครลงไปไอ้สัตว์มึงขึ้นมา
กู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  ใจเย็นสิ
แล้วเดี๋ยวนะ
อย่าป๊อต
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะอะไรคือการเอารูปมาติดในห้องน้ำวะเวลาขี้แล้วก็นั่งดูรูปเงี้ย
กูไม่รู้ออกเถอะ
เอ้า
เฮ้ย
ไอ้คนที่ถือตัวนั้นเนี่ย อี เอ็ม เอส เนี่ย
เฮ้ยห้องนี้ใครเปิด
ไม่นะ
ห้องนี้ใครเปิด
แล้ว
ไม่ได้เปิดไม่ได้เปิด
แล้ว มันเปิดอยู่แล้ว
ไม่
เอ้ย
อุ้ย
มันไม่ได้เฮ้ยยึดปิด
คราวนี้ใครปิดอ่ะ
กูเปิดเอง
กูกูถามว่าใครปิด
เอาเอาดุยมึงถือเฮ้ยไอ้เหี้ย freezing ไอ้สัตว์ห้องนี้ห้องนี้ freezing freezing
กูโยนหนังสือเข้าไปแล้ว
freezing ห้องนี้เลย มึงไม่มึงเข้ามาไอ้ก้อนมึงวางดีๆไอ้สัตว์
จุดด้วย
ห้องนี้เลยห้องนี้เลย
ไม่เอาด้วยเออ
เอ้ยเอ้ยเย็นเย็น
เฮ้ยยึดปิด ตกใจหมดเลยก้อนมึง
เมื่อกี้
มีเด็กอยู่ตรงนั้น
มันเย็นมากเลย
เอ้ยเสียงอะไรอ่ะ
มาร์กาเร็ตเทเลอร์
เสียงอะไรอ่ะ
มาร์กาเร็ตเทเลอร์ where are you
มันชื่อเทเลอร์ใช่ไหม
ต้องถ่ายรูปปะเนี่ย
เออมาร์กาเร็ตเทเลอร์ come out come out
เอ้า
มาร์กาเร็ตเทเลอร์ พวกมึงเปิดไมค์พูดบ้างดีไอสัตว์พูดไมค์พูดเข้าไอ้เหี้ยเนี่ย spirit box เนี่ย
มันก็เล่น มันก็เล่นจ๋าจ๋า
มาร์กาเร็ตโอ้ยเหี้ยเฮ้ยเหี้ยใครปิด
มันมันปิดเองมันมันปิดมันปิดผีปิด
มันมันดังหายไปแล้วอ่ะ
เอ้าปิดไมค์ไอ้สัตว์
เออ
ใครปิดไฟเนี่ย
ไปดิ มันปิด
เอ้ยมันดังมันดัง
ดังสองขีดสองขีดสองขีด
สองขีดใช่ไหมจำไว้จำไว้
ทำไงอ่ะ เข้าไปเปิดไฟปะเข้าไปเปิดไฟปะ
เปิดไฟก่อน
มันหนัก
มันเขียนอะไรไหม
ทำไงอ่ะ แล้วไม่ได้วางในสมุดให้มันเขียนเนาะ
เนี่ยวางไว้แล้วมันไม่เขียนอะ
มันว่าวางอะไรตรงนั้น วางบนโต๊ะเปล่าอุ้ยเหี้ย
วางในในหน่อย
อ๋อกูหลอนเสียงชิบหาย
ผีไม่ได้อยู่แถวนี้ อี เอ็ม หนึ่งอยู่เลย นิ่งเลยไม่มีเสียง
มันวางยังไงของมันเนี่ย
แต่ที่แน่ๆผีแม่งต้องอยู่ในห้องคือเกิดในห้องเนี้ยแต่ตอนนี้มันไม่รู้ลมไปไหนแล้ว อยู่ในบ้านนี่แหละ
เราเราควร เราเราควรจะวางสมุดแล้วเราก็อยู่กับผีแบบเฮ้ย
อ้า อ้าหัวใจเต้น
นั่นไง นั่นไง
เฮ้ยใครถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูปใครมีกล้องถ่าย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 
นั่นอะ
ไม่มี
ถ่ายถ่ายไอ้ดู
มันถ่าย ถ่ายแล้วไม่ติดผีมันถ่ายไม่ติดผีมันถ่ายไปแล้ว
กูไปแล้วกูไปแล้วกูไปแล้ว
เปิดประตูสิ
เปิดไฟก่อนเปิดไฟก่อน
ไม่รู้ไปแล้ว
เหี้ยกระโดดเลย
มันกระโดดไม่ได้
ไอ้เหี้ยตอนนั้นตาตาตไปไหนแล้วอ่ะ
ไอ้ตัวกูเนี่ย
เนี่ย
เด็กไอ้เหี้ยพี่เด็ก
ไปไหนแล้วไปไหนแล้ว
ผีเด็กมันไม่ฆ่าเราด้วยนะโอเค
เฮ้ยข้างประตูเลยข้างประตูเลย
กูยืนข้างเลยเมื่อกี้
อ่ะ
ไอ้เหี้ย
อ่ะ มันถ่ายรูปไม่ติดด้วยอ่ะ
เราต้องเอาหลักฐานเอาอุปกรณ์เราคืนไหมเนี่ยไม่ต้องเนาะ
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องไอ้เหี้ย
ต้องทำอะไรต่อ ดู
ตั้งหลักก่อนตั้งหลักก่อน
ดูภาพความคิด
ไอ้เหี้ย
โอ้ยอะไรวะเนี่ยทำไมกู
เอาหนังสือออกมายังไงวะ
ทำไมกูเยอะสุดวะ
เฮ้ยใครเก็บหนังสือมาไอ้เหี้ยไม่วางไว้ในห้องให้มันเขียนน่ะ
ไปเก็บมาก็จี้
ใครเก็บมึงกลับไปวางที่เดิมไป
เดี๋ยวไปด้วยกันสิไปด้วยกันสิก็จี้เก็บมาเร็ว
<laughs>
ฮะเราเหรอ
ไปด้วยกันเออเร็ว
เยอะเอาเอาหนังสือเอาหนังสือออกมายังไงหนังสืออะ
กด E กด E กด E ที่หนังสือเลย
ไม่ไม่ไม่หนังสือหนังสือที่ว่าเขียนบันทึกผีอะ
เออไม่รู้อ่ะอันนั้นอ่ะ
นี่ไง มันต้องให้ผีเขียนก่อน
เจกดเจกดเจ
มันจะเขียน
กดเจเว้ย
พี่ทำอะไรเสร็จไปแล้วบ้าง
อ่านไม่ออกหรอสักแอะหนึ่ง
มันมันมันให้ถ่ายน้ำอะไรวะเนี่ย
น้ำเน่า
ตรงไหนอะ
เน่าน้ำเน่า
อยู่ไหนไม่รู้
เดี๋ยวเข้าไป
แต่ว่า
เนี่ยคือเรามีกล้องวิดีโอตัวหนึ่งอ่ะเราสามารถ
เฮ้ยเมื่อกี้ แป๊บนึงแป๊บนึงเมื่อกี้อ่ะใครถือไอ้ไฟฉายที่ว่าสแกนลายนิ้วมืออ่ะ
ลุย
หน่วย
เนี่ย
เออมันต้องเอามาสแกนสมุดที
เอาเหรอ
ไม่ไม่ไม่สมุดสมุดไม่มีไว้สมุดมึงต้องสแกนที่แถวประตูเผื่อมันเปิดประตูสวิตช์ไฟอะไรพวกเนี้ย
เดี๋ยว นะ
อ่า
แล้วก็
ทุกคน
แล้วก็ใครใครถือกล้องใครถือกล้อง
ดูถือกล้อง ดูถือกล้อง
ไม่ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่กล้องถ่ายนะ
ก็จิก็จิก็จิ
กล้อง
กล้องวิดีโอเหรอ
เออมึงไปมึงไปเดี๋ยวไปขึ้นไปด้วยกันไปวางที่ห้องนะ
แป๊บหนึ่งเราตั้งไว้ที่ห้องเปียโนอ่ะ
อ่ะเดี๋ยวถือสมุดไปเอง
ทุกคนทุกคนตอนนี้เราอยู่ข้างในบ้าน
ไป
หนุ่ยมึงรีบไปไหน
อยากมาหาน้องน้องเหงา
เฮ้ยกูกำลังไป
อย่าเพิ่งไปสิมามาที่ห้อง
ชั้นสองน้องอยู่ชั้นสอง
มานี่หน่อยมานี่หน่อยด้วย
อ่ะ
มานี่หน่อย
เออ
มามึงมา
เปิด
ไม่อยากไป
กูจะ กูจะเอากล้องวิดีโอ
เอาไว้ไหนอ่ะ
อุ้ยประตูมันเปิดอ่ะ
ห้องเนี้ย
ประตูมันเปิดหรือยังไม่ปิด
อ่า
มาเปิดไฟให้หน่อยงง
ดุยดุยดุย
ยี่ดุยไปดิก่อน
อย่างงั้น
เออนี่แหละ
ทำไมมาวางห้องนี้อ่ะ
อ่ะได้แล้วไป
ไป
ไปไป
ปิดประตูด้วยยุงเข้า
เฮ้ยมึงอย่าปิดดิกูกูหลอน
วิ่งไม่ทันไอ้เหี้ย
ขอให้ทางออกทางออกกูขออย่าปิด <laughs>
ทุกคน
ไป
อย่าลบลบ
มึงเข้าไปทำอะไรห้องนั้นไม่อยู่ห้องนั้น
เออแล้วเมื่อกี้มันมีไอ้นี้ปะ
เอออยู่ห้องนั้นไม่ใช่
เมื่อกี้มันหนีไอ้นี้ไหม
มีมีมี มีปะวะไม่รู้อ่ะ ห้องไหน
ไม่รู้แต่ว่าเข้าไปเถอะกูกูหลอนแล้วเนี่ย
น้องอุ้ย เปิดประตูไม่ได้อ่ะ จ้าเอ๋
ไปเดี๋ยว
กดแล้วผลักไปกดแล้วผลัก
เฮ้ย อี เอ็ม เอฟ ห้า อี เอ็ม เอฟ ห้า
เฮ้ย
ถ่ายรูป
ถ่ายไม่ได้
ถ่ายรูปมัน
มันจะหมดแล้ว
อี เอ็ม เอฟ อี เอ็ม เอฟ ทิ้งเลย ห้าแล้วมึงโยนโยนต้องถ่ายรูปไป
ไหนวะ อุ้ยไฟกระพริบด้วยอุ้ยน้องเปิดผับ
ดุย ดุยโยนโยนกล้องมาเดี๋ยวพี่ถ่ายเอง
มาตรง
ตั้งกล้องตั้งกล้อง
เฮ้ยเฮ้ย
อ่ะกล้อง
ไม่ครับพี่
เมื่อกี้มันบอกว่าชิวหรือเปล่า
ไม่กูยังไม่ได้คุยกับมันเลย
มันพูดเองได้มันมันพูดเองได้มันพูดเองได้
ก๊อต
หืม
วางกล้องวางกล้องกล้องอยู่ที่มึงใช่ไหม
อืม แป๊บนึงขอหันกล้องก่อน
ที่กูมีแต่กล้องถ่ายรูป
กูหันกล้องก่อนแป๊บนึง
อี เอ็ม เอฟ ห้านะ
วางยากจังวะ
เฮ้ยดูสแกนหาอะไรนี่มึงหลังประตูหลังประตูมีปะ
มีเลยนะอุ้ยเหี้ย
ที่อะไรอ่ะ
อ้าวมันปิด
อืม
ปิด
เออเออเออ
เอาเปิดแล้วเปิดแล้วเปิดแล้ว
กูยัง กูยังไม่ทันวางให้ดีเลย แล้วมันวางยากชิบหายเลยเนี่ยกล้อง
เฮ้ย เหี้ยตกใจหัวเพื่อนไอ้สัส
เอาไว้ กล้องเวนวางยังไงวะ
ก็จีเอามาดีมาวางให้
เออเอา
อันนี้คือวางเหรอ ฮะมึงคว่ำกล้องนี้คือวางเหรอ
แล้วแล้วคือเราปล่อยกล้องมันเป็นอย่างนั้นนะ เราขอโทษอ่ะ
วางยังไงอะ
นี่นี่เดี๋ยววางให้
กด ลองวางดูลองวางดิลองวางดิวางดีกับกูไหม
เร็วเร็วเร็ว
อันนี้คือมันหมุนยังไงก่อน
กดค้างที่คลิกซ้าย
อ๋อโอเค
ไหนวางสิ
ไอ้เหี้ยเย็ดแม่
เฮ้ย เฮ้ย
อ้าวอย่าปิดไฟ
มันปิดประตูทำไมครั้ง
กูไม่ได้ปิดนะกูวิ่งออกมาเลย
ช่วยกูด้วย
เฮ้ยเด็กมันทำเพลงแล้ว
หมดเลย
อย่างนี้
เด็กมันทำเพลงอยู่ข้างแล้ว
ไม่ไม่ไม่มึงวางกล้องหน้าหน้าประตูเลยมึงวางกล้องหน้าประตูก็ได้แล้วแล้วมึงเปิดประตูทิ้งเอาไว้แล้วปิดไฟเดี๋ยวไปที่รถไปที่รถ
เป็นแม่ต่อยกูเปล่า รอแป๊บรอแป๊บ เออเป็นแม่ต่อยกูได้นะไอเด็กเหี้ยวางยังไงนี่กดวางยังไงนี่
ไม่รู้หันหันหน้าหันหน้าเข้าไปในห้องอ่ะ
กด กด G กด G เพื่อปล่อยของ
เอ้ามันไป
จีแล้วมันทิ้งไม่ใช่เหรอมันต้องวางดีๆดิ
มึงอย่ากดไฟเล่นไอเด็กเปรต
คลิกขวาไหมอ่ะ
ไม่ได้เหมือนกัน คลิกขวามันเปิดกล้อง
คลิกซ้าย คลิกซ้ายอ่ะ
คือถ้ากล้องเป็นสีเขียวอ่ะคือเปิดนะ
E ไหม E ไหม E ไหม
แม่ คลิกซ้าย
E หรือเปล่า
กดให้กล้องเป็นสีเขียวสิ
เขียวแล้วมันไม่วาง
โอเค กูดูกล้องให้อยู่กูอยู่ในรถ
วางยังไงนี่
โอ้ยเวนมึงไวยังนะขึ้นรถแล้วไอ้สัตว์
<laughs> กูไม่อยู่แล้วกูดูกล้องให้ดีกว่า
มันวางยังไงก่อน
มันมันกดวางไม่เป็นเหมือนกันอ่ะเราเลยโยนทิ้งไง
มันวางไม่ได้
กด G แล้วไอ้นู้เลย
มันวางยังไง จีมันวางมันทีโอ้ยเหี้ย
ทิ้งแต่มันก็ยังถ่ายอยู่ไง
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ใช่ มึงอย่าเล่นไฟอีเด็กเหี้ย
ในกล้องไม่เห็นผีนะในกล้องไม่เห็นผีเอ้ยเฮียตกใจเออได้ละ
วาง
อ่าพอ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 ปิดไฟด้วยปิดไฟด้วยดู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 ไฟใน
หนังวางหนังสือไว้ด้วยไหมวางหนังสือไหมวางหนังสือไหม
เออหนังสือหนังสือ
จะเอไปแล้วจ้าอุ้ยทำอะไรอะ
ตอนนี้ในกล้องไม่เห็นใครนะครับนะครับเอ้ยเอ้ยเด็กอยู่หน้ากล้อง
หนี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 ดูดูดู
โอ้ โอ้ โหใจเย็นๆเลยน้องสาว
เมื่อกี้เด็กเด็กถลายมาหน้ากล้องเลย
เอ้ย
แตก
นั่นไง
ไม่อ่ะ
แตก
ไม่เป็นไร
โดนเด็กบีบคอ
ฆ่า
ไม่เป็นไร อ้าน้องน้องทำไมน้องใจร้ายจัง
อะ ตอนนี้น้องน้องอยู่ที่เตียงน้องอยู่ที่เตียงเตียงใหญ่
ใช่เหรอ
ใช่เราดูกล้องอยู่เราดูกล้องอยู่
แล้วไงอ่ะ
ต้องต้องต้องมีใครสักคนเอาหนังสืออะไปวางในห้องมันแล้วแหละ
โอ้โห
แล้วหนังสืออยู่ที่
ไปให้มันเขียนหรือไม่ก็มึงมึงปิดไฟแล้วยังดูกล้องดิ
ศพ
ผิดแล้วมันผิดหมดเลยผิดหมดบ้านเลย
มี Ghost Orb หรือเปล่า
น่าจะต้องไปสับคาราก่อนเปล่า ไอเด็กเหี้ย
อ่ะอ่ะกูกูเงยหน้าไม่ได้ไม่ได้ละ กูกูหนักหูกูหนักหัว
ตัดมันตัดไฟหมดบ้านเลยเราน่าจะต้องไปเปิดคัทเอาท์ก่อนอะ
โอ้โหเดี๋ยวนะความเครียดแกเหลืออยู่สามสิบสามแล้วเนี่ย
โอ้โหเจอต่อหน้าต่อตา
เมื่อกี้กูดูกล้องอยู่เนี่ยเหี้ยถลายมาเลยอ่ะ
โอ้โหไม่เมื่อกี้อยู่อยู่หน้าพี่เขาอีกแต่ไม่ ไม่ตายวะ
อืม
ฮัลโหล
แล้วมุมมองของคนตายเป็นยังไงวะเนี่ยตอนนี้อ๋อเป็นผี
กูรูด กูรูด
อ้าว
ใช่ครับ สมุดอยู่ยังไงอะ
เอ่ออยู่ที่ศพไอ้พัด
อ่า
อยู่ที่ศพพี่
เดี๋ยวไปวางเอง
จริงๆคือคนคนหนึ่งถือกล้องไว้ก็ได้นะไอ้กล้องถ่ายวิดีโอเนี่ยเพราะเราสามารถมองตรงนี้ได้เลย
โอ้โหแล้วผมไปคนเดียวเนี่ย
อ่าให้กูไปด้วยไหมอะไปก็ได้
มาดิ
รอกลับมาก่อนดี
เข้ามาสิ น้องจ๋าพี่มาด นะ น้องเป็นเด็กดีนะ โอ้เปิดไฟยังไงนี่ เอ้ย
มึงไปเรียกไอ้ท็อปมาเลยนะไอ้สัตว์ มาให้ครบตี้หน่อย
จีก็จีไปไหนวะเข้ามาเร็ว
อยู่หน้าบ้านเนี่ย
น้องเปิด
กูตกใจมือมึงอะ
น้องมันโอ้ น้องมันเปิดไฟให้แล้วโอ้ไม่นะ
ไหนวะ หนังสืออยู่ไหนวะไม่เห็นเลย
เก็บเก็บไปแล้วเก็บไปแล้ว
อ๋อ
เดี๋ยวแต่วางเนี่ย ก็จีก็จีก็จีฉายไฟให้หน่อย อันนี้นี่นี่ไฟฉาย ไอ้เหี้ยมึงอย่าดัง เออใจเย็นพ่อหนุ่มก็จีนี่ไฟฉายนี่
ไหน
หาด้านล่างนะนั่นน่ะที่
เอ่อเก็บไงวะ ชึบ อ่ะ
ต้องต้องทิ้งไปบางอย่างไปก่อนเออ
ได้แล้วนะป่ะกูหยิบไม่เป็น
มาเร็วน้องจ๋า ไอ้น้อง เดี๋ยวอีกทีนึง อ่ะโอเค ฉายไฟหน่อย วางหนังสือ
เฮ้ยหัวใจเต้นแรงมากระวัง
เร็วฉายไฟข้างล่างสิไม่ฉายอะไรมึงเดินอะ
เนี่ย เห็นไหมเอ้ยปิดทำไมอ่ะ
ฉายไฟหน่อย วางยังไงพี่
กดเหมือนเดิมเลยเอ้ยผีอยู่หน้าบ้าน หน้าประตูผีอยู่หน้าประตูเมื่อกี้
อะไรวะเนี่ย
หน้า
อยู่หลังกูมันอยู่หลังกูมันอยู่หลังกูเปิดประตูเร็ว มันตามมาแล้วก็จีก็จีนั่นน่ะ
ไม่ ไม่
นั่นไงนั่นไง อ้าว มันฆ่ากู
ไปเลยลาก่อน
ตายหมดโอ้โหเต็มเลย ศพเต็มเลย
อ่าตอนนี้ก็ ผู้ล่าของพวกเราก็ตายกันหมดแล้วนะครับ
<laughs> กูเป็นผีวะเฮ้ยเดินได้
อ่า จากเหตุการณ์เมื่อกี้ก็ทำให้ทุกคนตายหมดแล้ว มันก็
เอาใหม่เอาใหม่วี
มันก็ไม่มีจุดประสงค์ที่เราต้องอยู่ที่นี่นะครับเพราะฉะนั้นก็ วางของให้หมดมีอะไรวางให้หมด
ไอเด็กเปรต อุ้ย
ฮัลโหล
ไปแล้วนะครับ ครั้งหน้าเราจะมาใหม่นะครับ
แล้วกลัวกลัวผีอยู่งี้เหรอ
ลาก่อน <laughs> โดน
<laughs>
เออ
ไม่นะ ไอ้เหี้ยโคตรยากสี่สิบ
โอ้ยดัง
กูไม่ได้อะไรเลยเพราะกูหลุด เล่นกันก่อนนะแป๊บนึงเดี๋ยวขออาบน้ำก่อน
อ้าว
ไม่ไหวแล้วกูเหงื่อแตกเต็มตัวเลยไอ้สัตว์หลอนที่เหี้ย
มันไม่น่าจะหล่นถึงขั้นเหงื่อแตกไหมบางที
ไอ้เหี้ยมึงอยู่บนรถไง
<laughs> ไอ้เหี้ยกูกลัว
ไม่